คุณผู้ชมคะที่พัทยานะคะท่านนายกเมืองพัทยาเองก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าจะเดินหน้าเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องแล้วก็ย้ำนะคะว่าเป็นน้ำท่วมรอการระบายไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาได้เปิดเผยถึงสถานการณ์การระบายน้ำในช่วงฝนตกนะคะว่าปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เมืองพัทยายังคงมีอยู่บ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำรอการระบายซึ่งจะเกิดขึ้นเฉพาะในช่วงฝนตกหนักต่อเนื่องโดยระบบระบายน้ำของเมืองสามารถรองรับปริมาณน้ำได้ประมาณ 70 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงหากฝนตกหนักเกิน 1 ชั่วโมงต่อเนื่องหลายชั่วโมงก็อาจจะมีบางพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมขังประมาณ 2-3 ชั่วโมงก่อนที่ระดับน้ำจะลดกลับเข้าสู่ภาวะปกติ เมืองพัทยานะคะได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมมาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะการวางระบบท่อระบายน้ำในพื้นที่ยุทธศาสตร์เพื่อรองรับน้ำจากฝั่งเทศบาลเมืองหนองปลือลงสู่ถนนเลียบทางรถไฟซึ่งขณะนี้โครงการวางท่อระบายน้ำเฟส 1ดำเนินการเสร็จแล้วนะคะส่วนในเฟสที่ 2 นั้นอยู่ระหว่างของการดำเนินการและเมื่อแล้วเสร็จทั้ง2เฟสก็สามารถรองรับปริมาณน้ำจากเขาตะโลได้มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้โครงการวางท่อระบายน้ำในพื้นที่ถนนเทพประสิทธิ์ซอย 9 และถนนเลียบชายหาดจอมเทียนก็อยู่ระหว่างของการดำเนินงานเช่นเดียวกันโดยเมื่อโครงการทั้งหมดแล้วเสร็จก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของเมืองพัทยาได้อย่างมีนัยสำคัญแม้ว่าจะไม่สามารถขจัดปัญหาน้ำท่วมได้ทั้งหมดก็ตามค่ะ ทั้งนี้จากการศึกษาของกรมโยธาธิการและผังเมืองก็จะพบว่าการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างเป็นระบบขนาดใหญ่ก็คือ 130 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงจำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณกว่า 26,000 ล้านบาทสำหรับพื้นที่รอบนอกและ 9,500 ล้านบาทสำหรับพื้นที่ในเขตเมืองพัทยาแต่ว่าเนื่องจากยังไม่มีงบประมาณเข้ามาสนับสนุนนะคะเมืองพัทยาจึงดำเนินการแก้ไขด้วยงบประมาณของตนเองโดยใช้งบรวมกว่า 2,000 ล้านบาทเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมรอการระบายซึ่งก็สามารถลดระดับน้ำท่วมขังให้คลี่คลายภายในเวลาไม่นานไม่ยืดเยื้อข้ามวันเหมือนในอดีต นอกจากนี้นายปรเมศวร์ยังได้กล่าวย้ำนะคะว่าเมืองพัทยาขอให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวติดตามสภาพการจราจรและสถานการณ์น้ำท่วมผ่านกล้องวงจรปิดออนไลน์ก็คือ LINE @พัทยา Connect นะคะเพื่อที่จะ วางแผนการเดินทางอย่างปลอดภัยและในพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากอย่างเช่นถนนเลียบทางรถไฟเมืองพัทยาได้บูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วนจัดเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรพร้อมทั้งขอความร่วมมือประชาชนนะคะว่าให้หลีกเลี่ยงการขับรถฝ่าน้ำท่วมเพื่อป้องกันความเสียหายต่อทรัพย์สินและยานพาหนะค่ะ